สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์นะครับนะ วันนี้นะครับจะพามาชมนี่เลย เจ้า V-coss สองศูนย์สองสาม นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ เป็นสีเทาแลมโบโอ้โห ดุมากๆเลยครับ นี่ดุดันมากๆเลยครับ นี่ครับตัวด้านท้ายนะครับ มาพร้อมไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ สีสวยๆเลยนะครับนะครับ ไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนและไฟถอยยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วด้านหลังจะมีสติ๊กเกอร์คำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock ให้นะครับ นะพร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับรับมาพร้อมเลยครับสัญลักษณ์โลโก้เกรด M บ่งบอกถึงความท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับนะ นี่นะครับ ดีไซน์ด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ มีโปรโมชั่นจัดให้แน่นอนนะครับ เจ้า V-Cross ตัวนี้นะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วด้วยยาง Bridgestone นะครับ นี่ฮะแล้วก็ที่กระจกจะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีดำ glossy นะครับ นี่เงาๆเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวนะครับนี่ครับอ่า smart keyless ให้นะครับ ครับภายในก็เป็นนะครับหุ้มหนังทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับตัว ปรับกระจกนะครับ เป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับออโต้เฉพาะบานคนขับบานเดียวนะครับ ส่วนตัวปรับกระจกนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น แบบจอยสติ๊กนะครับ สามารถโยกขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับนี่แล้วก็จะมีตัวพับ พับกระจกให้นะครับนี่ มาดูตรงพวงมาลัยนะครับ นี่ครับภายในนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับหรูหรามากนะครับ ตรงด้านซ้ายนี่นะครับเป็นตัวนะครับควบคุมตัวหน้าจอนะครับ multifunction นะครับ ส่วนตรงด้านซ้ายนะครับได้เป็นตัวควบคุมระบบ Cruise Control นะครับ ตัวนี้จะมีนะครับ Adaptive Cruise Control Stop Start and Go นะครับนี่ ก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับนี่เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ ลงมาด้านล่างนี้เป็น Air Auto แบบ Dual Zone นะครับ มีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะครับ ครับหรูหรามากเลยนะครับสำหรับตัว Air นะครับ ต่อมานั่นก็เป็นตัว นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่ก็จะมีแบบ สองล้อความเร็วสูง แล้วก็มีสี่ล้อความเร็วสูง แล้วก็มีสี่ล้อความเร็วต่ำให้นะครับ นะครับ การใช้งานก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่หมุนก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับ นี่เกียร์ออโต้สวยๆเลย นะครับ สามารถมีนะครับมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย นะครับ ต่อมาครับเป็นแอร์หลังนะครับ ก็จะมีให้นะครับ และมีนะครับสามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จแบต ยู เอส บี ให้นะครับ มาให้ครบๆเลย นะครับสำหรับเจ้า V-Cross สองศูนย์สองสาม ตัวนี้นะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตัว สองศูนย์สองสาม ของเรานะครับ ก็มากับพร้อมกล้อง เอ ดี เอ เอส คู่หน้าแบบนี้แล้วนะครับ นี่ โอ้โห นวัตกรรมจัดเต็มนะครับ อ่ะก็ผมจากเมื่อกี้นะครับที่พาเราพาชมรอบคันรถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็อยู่กับเจ้า V-coss นะครับ สามพัน สี่คูณสี่ Diff Lock ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จัดโปรโมชั่นออกรถนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะเซลล์นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ หก ครับ